ลัคนาราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนนะคะ ในส่วนของภาพรวมนะวาสนานะคะ ดุจดั่งราชินีนะคะ ถือไม้เท้าวงบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แม้จะมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามานะคะ แต่ก็จะสามารถแก้ไขหรือว่าผ่านมันไปได้ด้วยความละเอียดอ่อน ด้วยความไม่ประมาทของคุณอย่าลืม point หลักสำคัญคือความละเอียดอ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นให้มีความเมตตา มีความละเอียด มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เพื่อที่จะผ่านทุกๆสถานการณ์ไปได้ เชื่อเถอะว่าเดี๋ยวพอถึงหน้างานเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย ถ้าทำตามที่ตัวไพ่ตัวนี้บอกมานะคะ ว่าในช่วงนี้ทำแบบนี้แล้วรุ่งแล้วดีเนี่ย มันจะสามารถที่จะเข้าไปนะคะ ในแต่ละสถานการณ์ได้อย่างที่เราคาดไม่ถึง เช่น สถานการณ์นี้ เอ้ย ฉันอ่อนน้อม อ่อนน้อมแล้วฉันได้ดี อะไรทำนองนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจำ point หลักตรงนี้ไว้เลยนะคะ นั้นเราไปต่อที่เรื่องของสภาพคล่องทางการเงินนะคะ เรื่องการเงินเดือนมิถุนาเนี่ยโชว์ขึ้นมาว่า ในส่วนของขาเข้ามีโอกาสมีแรงต่างเข้ามาเยอะนะคะ แต่ขาออกก็ยังทำให้เราต้องมีความหงุดหงิดใจอยู่บ้าง เพราะว่ามันก็มีรายรับรายจ่ายเข้ามาให้เราไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมคีย์หลักนะคะ มีความละเอียดนะคะ แล้วก็ใช้ใจที่มีความสงบในการจัดการแก้ไขปัญหา ความละเอียดตรงนี้ก็จะนำพานะคะ ให้เราเนี่ยยิ่งรอบคอบ แล้วก็ยิ่งผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้นั่นเองค่ะมาต่อที่เรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภโชว์ขึ้นมามีเกณฑ์มีโชคลาภจากทางไกลหรือการเดินทางค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าหากว่าคุณได้ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเดินทางทางไกลนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไปหยิบที่สถานที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าได้เหมือนกันนะ แต่บางทีมันไม่ได้หมายถึงแค่การเสี่ยงโชคอย่างเดียวนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นพวกเงินก้อนเงินเสริม หรือว่าโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เนี่ย เช่นเราได้ขายที่นะคะกับที่ต่างจังหวัดที่เป็นที่ของเราเองอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช่นะ เพราะมันเป็นทางไกลใช่ไหมโอเค ไปต่อที่เรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของความรักนะคะ อยากให้ระมัดระวังขึ้นแฮงแมนมามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าถึงขั้นที่ต้องผิดใจเลิกลากันไป หรืออาจหมายถึงอีกแง่คือคนรักนำความเดือดร้อนมาให้เราก็ได้ ซึ่งเป็นความเดือดร้อนที่ทำให้เราต้องเสียหายนะคะ เป็นในเรื่องของเงินเงินทองทองหรือชื่อเสียงก็ตามที เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของคนมีเขาเรียกว่าคนโสดสิไม่ใช่คนมีคู่ เมื่อกี้เราพูดถึงคนมีคู่ไปแล้ว เรื่องคนโสดกันบ้าง คนโสดนะขึ้นไพ่ตัวนี้ขึ้นมาโชว์ขึ้นมาว่ามีเกณฑ์จะเจอคนที่ไม่ดีเข้ามานะ เพราะฉะนั้นคัดกรองให้ดีนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นได้รับหายนะมากกว่าได้รับความสุขความหวานความสมหวังนะคะ ด้านการงานกันบ้าง ทำไมเอาการงานไว้สุดท้ายเลยสำหรับลัคนานี้นะ มังกรนะคะ ไพ่ขึ้นมาตัวนี้เนี่ยให้อยู่บนความไม่ประมาทด้านการงานนะคะ เพราะว่านี่คือไพ่ Tower ค่อนข้างรุนแรงร้ายแรงนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดปัญหานะคะ ถ้าไปทางร้ายๆเลยของไพ่ใบนี้นะคะ การโดนออกจากงานนะคะ lay off หรือแม้กระทั่งเรื่องของแบบว่า อะไรอีกอะล้มละลายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่ทำแบบธุรกิจอะไรอย่างงี้เนาะ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังให้ดี แต่ถ้าเป็นในทิศทางอีกแง่นึงอาจหมายถึงการได้สิ้นสุดกับบางสิ่งแล้วเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ขอให้เป็นทิศทางนั้นแล้วกันเนาะ อีกแง่นึงก็คือคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับความเป็นความตาย การเสี่ยงโชคเสี่ยงการเสี่ยงดวงเสี่ยงชีวิต ไม่ใช่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การเสี่ยงดวงเสี่ยงชีวิตของตนเองนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับปัญหาของผู้คนที่เราต้องคอยรับแก้ปัญหาให้พวกแบบทนายความทางกฎหมายอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เกี่ยวกับอะไรอีก เกี่ยวกับชีวิตคนความเป็นความตายบอกไปแล้วหรือยัง เกี่ยวกับศพ เกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับความเสี่ยงอุบัติเหตุ กู้ภัย กู้ชีพ อะไรอย่างเงี้ย ใครที่ทำเกี่ยวกับทางนี้นะ หมอพยาบาล ตำรวจทหารทนายความนะคะ กู้ภัย เภสัชกร อะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายอาชีพเลย สัปเหร่อ คนขายเกี่ยวกับหีบศพ อะไรอย่างเงี้ย ใครทำในเชิงทำนองนี้ มันบอกว่ามันจะรุ่งนะ มันเป็นไพ่ในทิศทางนั้นนะคะ หรือใครที่ต้องแบบเดินทางบ่อยๆ ชีพจรลงเท้าเกี่ยวกับการทำงาน เดี๋ยววันนี้ไปประเทศนี้นะคะ อีก3วันไปอีกประเทศนึง มันก็อยู่บนความเสี่ยงตลอดเวลาใช่ป่ะ เพราะว่าเราเดินทางอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เสี่ยงอุบัติเหตุอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยก็โชว์ขึ้นมาว่า เฮ้ย ถ้าใครที่ทำอาชีพเหล่านี้นะ ทำงานเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะ รุ่งนะคะ มันจะต่างกันตรงนี้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจไปว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยจะต้องแย่หรอ ถ้าหากคุณทำงานเกี่ยวกับตรงนี้ไม่มากก็น้อยนะ ลองวิเคราะห์แล้วก็ดูนะคะ มันจะแปลไปอีกทิศทางหนึ่งเลย มันแปลว่าจะช่วงนี้จะรุ่งจะอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับที่แม่หมอกล่าวไปแล้วไม่อยากให้มันแย่ ไม่ได้อยากให้มันร่วงเนี่ย ก็แนะนำนะคะ ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพนะคะ ไถ่ชีวิต แล้วก็เน้นในเชิงของเกี่ยวกับแสงสว่างเข้าไว้นะคะ กำลังจะเข้าพรรษาแล้วทำบุญหลอดไฟก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ ช่วยแก้เคล็ดสะเดาะเคราะห์ตัวเองได้บ้างไม่มากก็น้อยเนาะ ท้ายที่สุดนะคะ เรื่องราวที่อยากจะให้ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาศัตรูคู่แข่งโชว์ขึ้นมาว่าเป็นความโมโหก้าวร้าวของตัวคุณเองที่จะนำพาไปให้เกิดอุปสรรคปัญหาเห็นไหมบอกแล้วว่าถ้าวาสนาขึ้นมาตัวนั้นแล้วให้นิ่งๆ แล้วไพ่อุปสรรคปัญหาโชว์ตัวนี้ขึ้นมาระวังอารมณ์ของคุณให้ดีเพราะฉะนั้นยิ่งนิ่งยิ่งดีที่สุดนะคะ รอบคอบอยู่กับความไม่ประมาทอีกแง่นึงคือผู้หญิงนะไพ่ตัวนี้คือราชินีถือดาบบ่งบอกได้ว่ามีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาคนที่เป็นเพศหญิงเนี่ยจะนำพาความเดือดร้อนมาให้อะไรทำนองนี้นะคะ ในเดือนนี้นะคะก็ระวังไว้ให้มากอริศัตรูก็อาจจะเป็นคนที่เข้ามาในรูปแบบที่เป็นเพศหญิงก็ได้นะคะ นี่เป็นเพียงภาพรวมโดยรวมเท่านั้น หากอยากรู้ดวงชะตาของตัวท่านเองแบบเจาะจง แนะนำให้ดูแบบชุดเต็มที่มีการดูพื้นดวง จองคิวเข้ามาตอนนี้ คิวยังว่าง เราจะดูกันแบบวิดีโอคอล2 ชั่วโมง คุ้มสุดๆ จัดเต็ม เจาะลึกครอบคลุม เพื่อรู้ เพื่อวางแผน รับมือกับดวงชะตา หรือเปลี่ยนแปลงเสริมดวงได้ตรงจุด จองเลย ชุดเต็ม วิดีโอคอล2 ชั่วโมง คิวยังว่าง